จังหวัดลพบุรีจัดกิจกรรม lopburi pride 2025 รณรงค์ความเท่าเทียมระหว่างเพศสนับสนุนให้ทุกคนสามารถแสดงออกถึงตัวตนได้อย่างเสรีค่ะ โดยกิจกรรมนี้จัดที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สาขาลพบุรีชั้น 2 เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2568 สำหรับกิจกรรมการรณรงค์ความเท่าเทียมทางเพศนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการยอมรับการเคารพ ในความแตกต่างความหลากหลายทางเพศในทุกระดับของสังคม และสร้างพื้นที่ปลอดภัย สนับสนุนให้ทุกคนสามารถแสดงออกถึงตัวตนได้อย่างเสรี เพื่อลดอคติรวมถึงการเลือกปฏิบัติต่อบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ โดยสร้างความตระหนักการส่งเสริมความเข้าใจความถูกต้องเกี่ยวกับความหลากหลายทางเพศในสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเดือนมิถุนายนของทุกปี ซึ่งทั่วโลกกำลังร่วมเฉลิมฉลองเดือน Pride หรือ Pride Month สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ร่วมกับองค์กร Pink Monkey ความหลากหลายทางเพศจังหวัดลพบุรี จึงกำหนดจัดโครงการรณรงค์ความเท่าเทียมระหว่างเพศประจำปี 2568 ด้วยความมุ่งมั่นที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อน สร้างความตระหนักรู้ขึ้นในวงกว้าง ร่วมกันส่งเสริมค่านิยมที่เคารพความหลากหลาย ไม่ตัดสินคุณค่าจากเพศสภาพ พร้อมสนับสนุนซึ่งกันและกันเพื่อให้ทุกคนสามารถมีชีวิตและใช้ชีวิตได้อย่างเต็มศักยภาพ ไร้ซึ่งอคติและการเลือกปฏิบัติ